อย่ามั่ว อย่าคิดเอาเอง อย่าหลงทาง
เออ
เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วตัวเองจะพาตัวเองไปได้ดีที่สุด
อืม
ฝากไว้ให้คิด
ชัดเจน นี่ละของแท้
ผู้จัดการถึงเพื่อเป็นหลักฐาน มันที่มีคลิปเก่าอยู่ หลังป้าย คลิปเก่าอยู่หลังป้ายคือสวนหลังป้ายสวน หลังป้ายสวนลาให้เบิ้งคลิปนี้ลาเบิ้งอยู่หลังป้ายเพื่อยืนยัน ต้นนี้สองสามต้นนี้สีส้มๆนี่อยู่หลังป้ายอยู่หลังป้าย
แมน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 นี่ต้นที่ว่ายอดแห้งๆนะ
นะครับ เพื่อยืนยันว่าจริงบ่จริงนะครับ ตรงนี้คือป้ายแล้วก็ให้พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าว่าที่บ่ลงว่าโทรมที่สุดนั่นนะครับ นี่ป้ายนี่ต้นแถวนี้สีเหลืองๆนั่น สีเหลืองๆเหลืองแห้งสีใบบ่มี
บัดนี้เขาว่านั่นหลังจากตัดต้นตัดลูกแล้วนี่เขาว่ายากอยู่บ่
ลักจน ตัดลูกแล้วนี่ง่ายที่สุด
เออ
จังไรจังง่ายที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นนี่เงินหลายที่สุด
เงินหลายที่สุด
เงินหลายที่สุด ไปเที่ยวใช้ก็ได้
ไปเที่ยวเซก็ได้เฮ็ดจังไดก็ได้
ไผว่าตัดลูกแล้วง่ายที่สุดตัดลูกแล้วง่ายที่สุด
เออ อืม
ช่วงพอท่านตัดลูกนี่เป็นเรื่องยากเพราะว่าหนึ่งพายุสองท็อปสีเขาแม่งสีเขาสีกินนั่นเป็นเรื่องยากเอาลูกออกจากต้นแล้วนั้น สบายใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า การตัดลูกให้เหลือลูกเอาไว้เพื่อ ให้ดึงอาหารช่วยแม่มันไม่ใช่ไม่เกี่ยว
บอกเทคนิคเนี่ยก่อนตัดเฮ็ดจังได
นะครับ
คือบ่ส้ม
ก่อนตัดถ้ารู้ว่าเราจะตัดวันที่ 10ถ้าหูว่าสิตัดวันที่10นี่ปั๊บนะครับ
ครับ
หูแล้วว่า สัญญาแล้วไอ้ผู้ค้าที่เขาละตัดวันที่10แน่นอน
เออ
วันที่1นะครับ วันที่1อินทรีย์2กระสอบบวก30 00 1กระสอบ
ลูกยังคาต้นอยู่นี่
ลูกค่าต้น
โอ้
ใส่เลย ใส่เลยครับใส่เลย
ครับ
ใส่แล้วก็ขึ้นน้ำให้สุดหนึ่งได้น้ำหนัก
อืม
หนึ่งได้น้ำหนักสองต้นไม่โทรมเอาลูกออกปั๊บแสดงว่าทั้งหวีทั้งดินเขาได้ปรับสภาพดินไปที่เรียบร้อยแล้วราคาตัว30 00พร้อมที่จะเดินใบชุดใหม่
บ่ได้มีผลหยังกับลูกคาต้นแม่นบ่พ่อ
ลูกค้าตัวนี้ปุ๋ยอย่าลืมว่าทางดินนะครับ ทางดินนี่อย่าลืมว่า กว่าจะได้กินนี่ไม่ต่ำกว่า7 วันถึง10 วัน
กว่าจะแตกโต
กว่าจะเข้าไปหอดลำต้นกว่าจะไปหาลูก
กว่ารากที่ดึงขึ้นมาเลี้ยง
แมนหลังคนว่าเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวโบเสียบโบเสียบ
บัดนี้อินทรีย์นี่พ่อใส่อินทรีย์จากหยังนี่พืชหรือสัตว์นี่คืองามแท้
อินทรีย์ปลานิลทองอย่างเดียวผมบอกผมสาบานต่อฟ้าดินเลยว่า ปุ๋ยนี่จนผมซื้อขึ้นซื้อว่า สวนสายบุญปลานิลทองพันแท้ ผมบ่เคยใส่ยี่ห้ออื่น
อืม
บ่เคยใส่ยี่ห้ออื่นละ824บ่เคยใส่สารแพโคบ่เคยใส่
บ่เคยลาดสารเลยบังคับแค่เฮ็ดกักโศกอย่างเดียว
บ่เคย
แรงสลับเปียกอย่างเดียว
ก็คือบางเทื่อคือความสมบูรณ์เขามาแห้งนี่ คือความสมบูรณ์เขาแห้งเขาความสมบูรณ์เขาเต็มที่นี่เขาพร้อมที่จะออกดอกอากาศสวีเนี่ยเขาออกเลยครับบ่จำเป็นต้องไปบังคับเขาด้วยซ้ำบ่ต้องไปบังคับแห้งด้วยซ้ำเราบ่ได้ไปกักโศกจนว่าสะดดจนเฮ็ดให้ใบ
อืม
หลุดร่วงนะครับจนเห็นในใบหลุดร่วงแล้วก็ท่านจะมีปัญหาในการ
เฮ็ดใบใหม่
เลี้ยงลูกอีกต่อไป
เฮ็ดใบใหม่อีกเสียรอบใบอีก
เพราะท่านเสียรอบใบแล้วบ่พอแล้วก็บ่เก่งจริงเอาลูกบ่อยู่อีกต่างหากเพราะว่าใบเก่าหลุด
มีเทคนิคเนี่ยเทคนิคง่ายๆกับคำคมบอกชาวสวนเนี่ยพ่อ
อย่ามั่ว อย่าคิดเอาเองอย่าหลงทาง เชื่อมั่นในตัวเองแล้วตัวเองจะพาตัวเองไปได้ดีที่สุด ฝากไว้ให้คิด
ชัดเจน นี่ละของแท้